มาละจ้า รัฐบาลไทยชุดเต็มใบเขียวซองลับอาจารย์เต้ยฝ่าเบิงฝ่าหา lottery ติดกันเอาไว้เด้อพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะจ้าก็มาพอกับแอดมินในวันอาทิตย์ที่สิบห้าตุลาคมเนาะจ้าแอดมินก็มีแนวทางปังๆตัวเลขดีๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้าสำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของอาจารย์เจมส์เนาะจ้ะต่อโดยแนวทางซองลับอาจารย์เต้ยตกท้ายโดยแนวทางของเจนุกเนาะจ้ะชุดเต็มใบเขียว ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้ะโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุภูสุคนนะจ้า เพื่อเป็นการมาเสียเวลาเฮากับไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์เจมส์เนตรนาคาแปดเก้ากันก่อนเลยจ้ารัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งรูดไปที่หลักหกกับหลักเจ็ดพี่น้องเด้อวิ่งรูดหกกับเจ็ดจ้ะชุดสองโตให้มากก็คือหกสอง หกสาม หกห้า เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหกต่อโดยแนวทางชุดสามโตเนาะจะให้ไปที่ สามห้าหก สองห้าเจ็ด และ สามหกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของอาจารย์เจมส์เนตรนาคาแปดเก้าจ้าวิ่งรูดหกหกกับเจ็ดเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเป็นสายวิ่งสายรูดมักก็จัดไปเด้อจ้าหกกับเจ็ดจ้า ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดนะจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางของ อาจารย์เจมส์เนตรนาคาแปดเก้าเช่นเดียวกันนะจ้าสำหรับชุดนี้ก็เป็นชุดปลดหนี้เนาะจ้าให้มาสามโตเม็ดเดียวเนาะจ้านั่นก็คือสองสามห้าเด้อพี่น้องเด้อชุดปลดหนี้เม็ดเดียวสองสามห้าตัดสองโตก็ได้ไปที่สองสาม สองห้าและสามห้าจ้ะสองสาม สองห้าและสามห้าเด้อพี่น้องเด้อชุดปลดหนี้ขนมไทยสิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้าแนวทางของอาจารย์เจมส์เนตรนาคาแปดเก้า ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันเลยจ้านั่นก็คือแนวทางของอาจารย์เตยนั่นเองเนาะจ้าซองลับอาจารย์เตยเนาะจ้าซองรับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งวันนี้เพิ่นก็ฟันให้ไปที่หลักสองนะพี่น้องเด้อฟันสองจ้ะชุดสองโตสองห้า สองแปดและสองหนึ่งจ้ะสองห้า สองแปดและสองหนึ่ง เม็ดเดียวไหมาแดงๆสองหกพี่น้อง เม็ดเดียวแดงๆสองหกหกสองเด้อพี่น้องเด้อชุดสามโตให้ไปที่ แปดห้าแปดจ้าสามโตแปดห้าแปดฟันสองแนวทางซองลับอาจารย์เต้ย มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดสุดท้ายเนาะจ้านั่นก็คือแนวทางของเจนุก ของเฮานั่นเองเนาะจ้ารัฐบาลไทยสิบหกตุลาคมสิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกชุดเต็มใบเขียววันนี้เพิ่งกับฟันรูดให้ไปที่ลักซีเด้อพี่น้องเด้อฟันรูดซีจ้าซ้ายวิ่งซ้ายรูดมากกระจัดไปเด้อจ้าลักซี ชุดสองโตเพิ่นก็ให้ไปที่สี่ศูนย์ สี่หนึ่งแล้วก็สี่สองเด้อพี่น้องเด้อสี่ศูนย์ สี่หนึ่งและสี่สองต่อด้วยสี่เจ็ด สี่แปดและสี่เก้าจ้าสี่เจ็ด สี่แปดและสี่เก้าโตอัดให้ไปที่หกศูนย์เด้อพี่น้องเด้อโตอัดหกศูนย์จ้ะชุดสามโตให้แดงๆก็คือสองเก้าสี่และสองศูนย์หกจ้ะสองเก้าสี่และสองศูนย์หกฟันสี่จ้าแนวทางเจนุกแค่ไปเบิ่งจุดไปเบิ่งกันนะจ้ะมากกะฝากไปหาจัด lottery ติดเอาไว้เนาะจ้ะกันพลาดกันตกรถนะพี่น้องเด้อมักไผชอบไผก็จัดไปนะจ้ะบ่ว่าจะเป็นแนวทางของอาจารย์เจมส์เนาะจ้ะหรือว่าแนวทางของอาจารย์เตยซองลับพี่น้อง เห็นมักไผชอบไผก็ฝากไปจัดกันเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วเนาะจ้ะฝากจัดกันพี่น้อง ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเนาะจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคและพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าสื่อตามกำลังทรัพย์สื่อตามผืนดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี่ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวจังกลับมาพอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า